ชมไปที่สงขลามีเรื่องที่น่ากลัวเกิดขึ้นค่ะมีคนไปพบศพถูกฆ่าตัดหัวนะคะแล้วก็วางไว้ข้างลำตัวในบ้านที่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งตอนนี้ตำรวจได้นำตัวลูกชายมาสอบเข้มนะคะเพราะว่ามีพิรุธค่ะ ศพถูกพบในห้องครัวนะคะในบ้านที่สวนยางพาราตำบลสำนักแป้วที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะในสภาพนอนหงายท่อนกลายด้านบนเนี่ยเปลือยนะคะท่อนล่างสวมกางเกงในศีรษะถูกตัดวางไว้ข้างตัวซึ่งคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า4วันค่ะในที่เกิดเหตุมีมีดพร้าตกอยู่ค่ะคุณผู้ชมแล้วมีดพร้าเนี่ยก็ถูกเอาไปล้างวางไว้ในห้องน้ำหลังบ้าน ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ครับ
ซึ่งผู้เสียชีวิตคือนายวิชัยโทแก้วเป็นเจ้าของบ้านบ้านนี้อยู่กัน2คนอีกคนนึงเป็นลูกชายชื่อว่านายทิวาธรซึ่งไม่อยู่ในบ้านหลังนี้ตอนที่พบศพนะคะชาวบ้านบอกว่าลูกชายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปก่อนที่จะมีการพบศพเขาก็เลยให้ชาวบ้านเนี่ยไปตามตัวกลับมาสอบปากคำซึ่งปรากฏว่าพอสอบปากคำนายทิวาธรเนี่ยให้การเป็นพิรุธหลายจุดค่ะบอกว่าตัวเองไม่ได้อยู่บ้านมา4วันไปหาแม่ที่อำเภอสะเดาเพิ่งกลับมาเมื่อเช้าวานนี้ก่อนหน้านี้ยังทำกับข้าวให้พ่อกินอยู่เลยเมื่อคืนก็ยังนอนด้วยกันอยู่เลยค่ะ
ฮะ
ก่อนตัดยางเราไปนอนไหน
อยู่บ้านแม่
อยู่บ้านแม่อยู่บ้านแม่มากี่วันละ
อยู่บ้านแม่ที่วัน
4 วัน แล้วเมื่อวานกลับมาหาพ่อใช่ไหม
ฮะ
เมื่อวานกลับมาหาพ่อเหรอ
มัน
เออแล้วซื้ออะไรให้พ่อกินเมื่อวาน
ปากกามีอ่ะ
กับข้าวมีใช่ไหม
กับนอนมีปากกามี
อ่าฮะแต่เมื่อวานเรานอนกับพ่อไหมหรือไม่ได้นอนหรือว่าไง
ฮะ
เมื่อวานนอนกับพ่อไหม
นอนอยู่ที่นี่
เมื่อวานนอนอยู่ที่นี่
มัน
ตำรวจบอกว่าฟังคำให้การก็ยัง
ก่อนตัดยางเราไปนอนไหน
มีพิรุธหลายอย่างนะคะคุมตัวไปสอบเค้นอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งที่สภ.สะเดาเพราะว่า
อยู่บ้านแม่อยู่บ้านแม่มากี่วันละ 4 วัน แล้วเมื่อวานกลับมาหาพ่อใช่ไหม
ลูกชายเนี่ยเป็นคนเพียงคนเดียวที่อยู่กับผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็มีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวชด้วย
เมื่อวานกลับมาหาพ่อเหรอ เออแล้วซื้ออะไรให้พ่อกินเมื่อวาน
อืมนะครับ
นะคะก็เดี๋ยวต้อง
กับข้าวมีใช่ไหม
สอบสวนกันต่อไปค่ะ
ครับ